มาพบกับอีกหนึ่งข่าวของคู่รักคนบันเทิง แพตตี้ อังศุมาลิน เผยสาเหตุที่ยังไม่ได้แต่งงาน แพตตี้ อังศุมาลิน เปิดใจในรายการตีสิบเดย์ ขณะควงคู่มากับแดนวรเวช หวานใจเล่าสิบปีมีเหตุให้ยังแต่งงานกันไม่ได้ เพราะเรื่องทำเลบ้าน หากฝ่ายไหนต้องย้ายมาไม่ชิน แพตตี้บ้านอยู่ย่านบางนา สุขุมวิท แดนบ้านอยู่ย่านสายไหมดอนเมือง วิถีคนละแบบประกอบกับฝ่ายชายบ้างาน แพตตี้เคยว่าย้อนไปไม่กี่ปีเขาทำงานหนักมาก ทำงานเบื้องหลัง และจะหนักพิเศษกว่าคนอื่น เขาทำพร้อมกัน สามสี่ เรื่อง ไม่ได้เจอกันเลย เมื่อถามถึงว่าแก้ไขกันอย่างไร แดนบอกเขาร้องไห้ใส่เลย ร้องไห้หนักเลยแพตตี้ ยอมรับว่าตอนนั้นไม่ไหวตรงที่ว่าเหมือนเรามีเรื่องอะไร เราอยากปรึกษาเขาคนแรก พอเขาไม่สามารถเป็นคนนั้นให้ได้ เรารู้สึกไม่ไหวแล้วนะ โดยแพตตี้ถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เมื่อย้อนถึงช่วงเวลาดังกล่าว พร้อมทั้งร้องไห้ออกมา จนแดนต้องปลอบ แพทบอกว่าหนูนึกถึงเรื่องคุณพ่อด้วยตอนนั้น ซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งคู่นั้นได้วางแพลนแต่งงานไว้เรียบร้อยแล้ว เรื่องแพลนวิวาห์ที่พี่แดนบอกว่าเร็วๆนี้ อาจจะไม่ใช่ภายในปีนี้หรอก เพราะยังไม่ถึงขนาดพูดคุยกันจริงจัง เขาก็ยังไม่ได้มาเกริ่นหรือเปรยอะไร เพราะยังมีหลายๆอย่างที่ยังต้องทำอยู่ เรื่องงานก็ยังติดกันอยู่ น่าจะรอให้ทุกอย่างคล่องตัวกว่านี้ แล้วเดี๋ยวค่อยถึงเวลาที่เหมาะสม ส่วนเรื่องเรือนหอน่าจะอีกสักพัก เพราะมันมีอีกหลายปัจจัยเหมือนกัน ที่คนทั้งสองคนจะอยู่ด้วยกัน ไม่ใช่ว่าอยากจะอยู่ก็อยู่ได้เลย ซึ่งเราเองก็ซื้อไว้ที่เหมือนกัน ถามว่ากดดันไหม เพราะคู่ของเราโดนถามเรื่องนี้บ่อยมาก ไม่กดดันเลย แต่พี่แดนกดดันหรือเปล่า อันนี้เราไม่แน่ใจ ไม่เคยถามพี่เขาด้วย ระยะเวลาสิบปีที่ผ่านมา ไม่ได้มีปัญหาอะไร เหมือนเราก็ค่อยรู้จักนิสัยของแต่ละคนแล้วด้วยมั้ง ว่าใครเป็นอย่างไร แค่มองตาก็รู้ว่าต้องการอะไร ประมาณนี้ คุณแม่ไม่เคยบอกว่ารู้สึกอย่างไร แต่ถ้าบอกจากมุมที่เราเห็นในทริปต่างๆที่ได้เจอกัน คุณแม่ดูแฮปปี้ ท่านก็น่าจะโอเค แล้วก็เอ็นดูพี่แดนอยู่เหมือนกัน อย่างเช่นตอนที่พี่แดนต้องขับรถไกลๆในทริปต่างจังหวัด ถามถึงทริปล่าสุดที่ไปเที่ยวทะเลพร้อมหน้ากัน ระยะเวลาสิบปีที่ผ่านมาสำหรับคู่เราถือว่าโอเคแล้วหรือยัง โอเคนะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร เหมือนเราค่อนข้างรู้จักนิสัยของแต่ละคนด้วยมั้งคะ อย่างไรก็ต้องรอติดตามคู่ของสาวแพตตี้ อังศุมาลินกับหนุ่มแดนว่าจะลงเอยกันตอนไหนดีนะคะ